อยากเรียนนวดหน้าเพื่อดูแลผิวหน้าตัวเองค่ะ ไม่อยากเรียนนวดหน้าอาชีพมีคอร์สเรียนไหมคะธัญญานีเปิดสอนแล้วนะคะ คอร์สเรียนนวดหน้าตัวเองค่ะ คุณจะเริ่มต้นตั้งแต่เรียนรู้โครงสร้างชั้นผิว anatomy ว่าใบหน้าของเราเนี่ยทำไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาประเมินวิเคราะห์ผิวหน้ากันค่ะ ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างร่องแก้มลึกไปหรือเปล่า มุมปากตกมากไปหรือเปล่า หน้าห้อยคล้อยย้อยแบบไหน และตามด้วยเทคนิควิธีการนวดค่ะ การนวดของเรานะคะ เราก็จะใช้กัวซาในการนวดหน้าค่ะ เพราะว่าบางทีใช้มือเนี่ยโอ้ยคุขาเมื่อยมากๆเลยค่ะ นวดไม่ไหวแล้วเมื่อยมือมากๆเลย ถ้านวดเนี่ยเวลาที่เราเมื่อยมือมากเนี่ยคอบ่าไหล่เราก็จะตึงไปด้วย มันก็จะยิ่งส่งผลทำให้หน้าเราเนี่ยกระชับยากค่ะก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็เลยออกแบบหลักสูตรมาสำหรับมือใหม่ที่อยากนวดหน้าตัวเอง นวดหน้าให้ได้ผลเลย ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์เป็นตัวกัวซานี่แหละค่ะ บอกเลยว่าถ้าอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กผิวหน้าอ่อนเยาว์ต้องมาโรงเรียนคอร์สนวดหน้าตัวเองค่ะ เรียนครั้งเดียวแต่สามารถสร้างหน้าสวยได้ตลอดชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกใบนี้ คุณก็มีมือของคุณในการทำหน้าของคุณให้สวยอ่อนเยาว์ได้ตลอดไปค่ะ ท่านไหนสนใจเรียนอย่าช้ารีบมาสมัครเลย จากปกติราคา 6,900 บาท พิเศษเพียง 3,900 บาทเท่านั้น และสมัครเรียนตอนนี้แถมฟรีอุปกรณ์ไปเลยค่ะ กัวซากับตัวน้ำมันมะรุมทองคำค่ะ มูลค่า 2,480 บาทเท่านั้น ให้สิทธิพิเศษเพียง 10 ท่านแรกที่สมัครเข้ามานะคะ ได้ของฟรีไปเลยค่ะ ท่านไหนนะคะ สนใจเรียนรีบแคปหน้าจอมา แล้วมาสมัครเรียนกันถามตารางเรียนได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันที่ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ และมาสร้างหน้าสวยไปด้วยกันนะคะ